ทำไมนะ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Mmilo2512 กันอีกแล้วนะวู้ฮู้ซึ่งในวันนี้ครับเรานะครับจะมาเล่น Pet Simulator X กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งใน EP ที่แล้วพวกเราได้ทำเจ้าลักกี้ที่เป็น Dark Matter กันนั่นเองนะและในวันนี้ครับพวกเราจะมาขายของนะและราคาพิเศษนะครับเหลือ 10 ล้านนะ ใครที่อยาก มา แบบมาเล่นกับนักคุณตอนนี้นะครับ แบบตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มนะ ก็ให้ถ้าเกิดใครอยากเข้าเซิร์ฟเดียวกับนักคุณเนี่ย ก็ให้แบบ พิมพ์ชื่อว่า Mmilo2512 นะคะในปุ่มค้นหาเพื่อนนะครับอะไรประมาณนี้ แล้วก็อาจจะเจอนะคุณก็ได้นะ แล้วก็ให้กดจอยเข้าไปเลยนะครับ ก็จะ เริ่มต้นที่ด่านไหนก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอคนอัดคลิปจบแล้วก็จะไม่ได้อยู่ที่ Trading Plaza แล้วแหละ ก็จะอยู่ แค่แบบ Cat World หรือว่า โซล่าแฟนตาซี หรือว่าเป็นโซนอันนั้นครับ โซนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ โซน ไฮเทคนะครับ โซนไฮเทคอะไรก็ไม่รู้ โซนแบบ ไฮเทคนะครับ อะไรก็ไม่รู้ ชื่อโซนว่าอะไรนะอ๋อตรงนี้ไม่มี teleport แล้ว แล้วก็วอยอยู่วอยแล้วพวกนี้ครับ หรืออยู่เอ็กซ์เลเตอร์วอลแล้วพวกนี้นะ หรือพิกเซลเวิลด์แล้วพวกนี้นะ ก็หา ได้ทุกโลกเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนะคนส่วนใหญ่จะอยู่ ที่ Trading Plaza นะ เดี๋ยวอัดคลิปจบแล้วทุกคนก็มาหาคนที่ Trading Plaza นะ โอเค ก็เดี๋ยวมาขายของกันครับ แล้ววันนี้มี KKTT มาเข้าร่วมด้วยนะครับ แต่เขาออกเกมไปแล้ว โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพวกเรามาอัดคลิปคนเดียวดีกว่า
ผมออกจากเกตอินพาซ่ากำลังจะกลับมา
โอเค เคตันบอกว่าจะ กลับมาที่ Trading Plaza แล้วครับ และเคตันก็กลับมาที่ Trading Plaza แล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงเคตันต้องเปลี่ยนชื่อบ่อยนะ คราวนั้นก็ท็อกซิก คราวนั้นก็ คราวนี้ก็แบงค์ครับ ไม่รู้เหมือนกันเปลี่ยนชื่อบ่อยอะไรขนาดนี้ครับ โอเค เดี๋ยวพวกเรานะครับจะมาขายของกันนะครับ
เข้าธนาคาร เฮ้ยมีคนซื้อแล้วเหรอ
โอ้ ซื้ออะไร
มีคนซื้อของคุณแล้ว
ไหน
คุณดูตรงนี้ 100M เลยนะ ให้เด็ก หน่อยได้ไหม
เอ้ยจริงเหรอมีคนซื้อแล้วเฮ้ยซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อะไร คืออะไร
ขายได้แล้ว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 เย้ ขายได้แล้ว
ช่วงนี้ราคาพิเศษ เอาไป50
อ่ะงั้นซื้ออันนี้แล้วกันนะจะเอาอะไรดี ขอตัวนี้แล้วกันนะ ซื้อไปแล้ว ผมมีตัวลักกี้ที่เป็น HC ด้วย ซื้อมา100 billion อย่างแพง
600 ล้าน600 ล้าน600 ล้าน
ผมจำได้ว่าผมเคยมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นโรโยตี้ด้วยนี่นะ
ร้อย เอาไหม 600 ล้าน ได้มา
เย้ขายได้ตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไป test พลังหน่อยนะว่าพลังมันจะซ่าขนาดไหน เอ้ย Oh my god huge
ไอ้ตัว
huge นี่มัน huge นี่นะ
ไหนอ่ะ
ดูดิ huge
คุณอ่ะ เทรดให้หน่อย
เขาชื่อว่าอะไรนะ PH ขึ้นต้นใช่ไหม เฮ้ยกำลังเทรดกับเขาอยู่อย่ามาเพิ่งเด้ อันนี้เด้
โอ้โหคิว
trading กับคนอื่นอยู่
ราคาพิเศษ
เดี๋ยวมาลอง skill ของไอ้เจ้าตัวนี้กันครับว่ามันจะซ่าขนาดไหนนะครับซ่ายิ่งกว่าโค้กขนาดไหนนะมาดูกันเลย
ราคาพิเศษอ่ะ ราคาพิเศษเพียง100 ล้านนะครับ ราคาพิเศษเพียง100 ล้านนะครับ
โอเค
ดูสิว่านะคุณจะเอาไหม
เดี๋ยวพวกเรานะครับจะเอา
นะคุณ
ลองเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับลองดูกันนะ
แล้วคุณจะเอาไหม
เดี๋ยวดูชัดๆก่อนครับเผื่อบางคนไม่เห็นนะ
แล้วคุณออกเกมทำไมอ่ะ
ไม่ได้ออกเกม เข้าใจ เมื่อกี้เฮียตั้นบอกว่า นักคุณออกเกมทำไมสรุปนักคุณไม่ได้ออกเกมนะครับนักคุณไปโลกปกตินะไปที่แคทเวิลด์ไปลอง test สัตว์เลี้ยงดูนะ โอเค ลองขุดดู เฮ้ยไม่อันนี้มีคนขุดแล้วอันนี้ก็มีคนขุดแล้ว
แต่เมื่อกี้คุณอ่านออกปะ
อันนี้ก็มีคนขุดแล้ว อันนี้ก็มีคนขุดแล้วอันนี้ก็เนี่ย อันนี้ก็มีคนขุดแล้ว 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 ขุดแล้ว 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 แล้วก็ขุดแล้ว ขุดแล้ว ขุดแล้ว แล้วก็ขุดแล้ว อันนี้มา เออขุดเร็วดีนะ แล้วบอกว่าเทพไง เป็นไงโชว์ความเทพหน่อย เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นโซนพิกเซลนะ มันจะ โหดนะครับ ถ้าดูกันนะว่าโซนไหนกล่องที่จะขุดได้นะ นี่มีคนขุดไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ ขุดเร็วอยู่แต่ก็ไม่ถือว่า ขุดเร็วพอนะครับ ไปเอ็กซ์โลโตถ้ำกันนะครับ โอ้โห ไม่ได้นะครับ โอเค งั้นไม่เป็นไร
คุณมาซื้อของผมได้ปะ
ฮะ โอเค
เพียง100 ล้านเท่านั้นครับ100 ล้าน ผมลดราคาพิเศษให้ ใครจะเอาเอา
เพี่ตันบอกว่าให้ลองซื้อสัตว์เลี้ยงอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูกันนะ
ลองไปดู
เอตันบอกว่าให้ลองไปดูนะครับ
ลดราคาพิเศษ
โอเค ตอนนี้นะพวกเรา มาที่ Trading Plaza แล้ว
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
คนมาดูนี่ก่อนดิ คนมันอยู่ไหนเนี่ย มาดูดิ มาดูคนนี้ดิ หิวอย่างเยอะ
รู้นะ คุณจะซื้อไหมคุณจะซื้อไหม
แต่ผมขอเทรดกับคนนี้ก่อนได้ไหม
คุณมานี่คุณมานี่คุณดูไอ้ ดู ลดราคาพิเศษเอาไหม
ไหน
ลดราคาพิเศษเลย
อย่างนี้ใครจะไปซื้อเรา เอาตัวเทพๆเลยนะกันนะ ตัวเทพๆในท้องถิ่น
10M ผมก็ยังมีเงินไม่พอ คุณดูนี่
ทำเอานี้เลยอ่ะอันติเลยอ่ะ พิกเซลขายเพียง
คุณซื้อ 100M นี่โคตรถูกเลยโคตรถูกแล้วก็
10 ล้าน
โคตรโหดเลย
ขายเพียงแค่10 ล้านเท่านั้นครับ
10 ล้านอ่ะ ราคา เยอะเกินไป
เฮลิคอปเตอร์อะเฮลิคอปเตอร์มันเป็นสัตว์เลี้ยงหายาก100ไปเลยไม่เอาดีกว่าเพื่อคุณลูกค้า10 billion เท่านั้นเอ้ย10 billion เลยเหรอพูดผิด 10M
10M มันก็ไม่พอช่วยด้วยทำยังไงดีนะ เชี่ยละ
จะทำอะไรดีเนี่ยชึบเปิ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 บ
คุณมานี่ผมมีเรื่องจะบอกนะ
เปิบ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 
นี่
ฮะ อะไรอีกแล้ว
โคตรถูกอ่ะ โคตร
ถูก
มันเป็นสีด้วย
ถูกอะไรเราตั้ง100 ล้านน่ะ
ก็100 ล้านแต่ว่าตัวมันเป็น
ก็รู้แหละก่อนนะมาติง ขาดอันนี้อันนี้อันนี้3 4 5 6 7 8 9 10ขาด10คุณเดี๋ยวผมจะลองรวมสัตว์เลี้ยงดูดีไหม เกตไม่ตอบนะครับโอเคเอาว่าไม่เอากันนะ เอาไว้เอา
อะไร
นี่มันฮิวสแก โทรแคทนี่นะ บวกสัตว์เลี้ยงได้อีกตัวหนึ่งเอามาเลย อยากเทรดกับคนนี้จังเลยอ่ะคนที่เนี่ย ที่มีอะไรนะฮิว อันนั้นอ่ะเขาหายไปไหนแล้วเขาอยู่นี่ เขาชื่อว่านี่ เทรดดิ้งกับคนอื่นอยู่ เขายืนค้างอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วนะ เร็ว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 เอ้ยอย่าบอกนะว่ามีคนจะมาสั่งซื้อ ไม่มีใครสั่งซื้ออะไรเราเลยฮะอะไรนะ ฮะ
ช่วยลดราคา ช่วยลดราคาหน่อยได้ไหม
จำได้ว่าตรงนี้มันทะลุได้ไม่ใช่เหรอ นี่ไง
โอ้โห
โอเคหาผมไม่เจอดิหาผมไม่เจอ
แพงอ่ะไม่ไปหรอก
หาผมไม่เจอนะ
นะ
หายเจอเร็ว
โอ้โห แพงสูง
ให้ใบไหมให้ใบไหมว่าอยู่ไหน
นะ
ให้ใบไหมว่าอยู่ไหน
แพงอีกหรอ
ให้ใบอ่ะ เอาไหมใบเอาไหมเอาไหมใบ ใบให้ไหมอ่ะผมใบให้แล้วกันนะ อยู่แถวแถวตู้ Dark Matter
ไม่หาเงินแล้วไม่ลด ราคา
ลดราคาเดี๋ยวดูเกมก่อนนะ
ไม่ลดราคา ทำไมลดราคาผมต้องโดน
คนผมจะเหลือก็ได้ผมอยู่ไหน โต้ Dark Matter สารลดราคาแต่ผมไม่มีตังค์เข้าใจ
ลดราคา ห้าและจะเอาวันไหนก็ได้ขอ5 ขอ 5M ขอ 5M ทีหนึ่ง
5M อ่ะนะ 5M กับโคโบบอร์ดนะ 5M
อะไรที่ 5M
อ่ะเอาไปให้แล้วนะอุตส่าห์ให้แล้วอ่ะ
5M หรอ
5M ไงที่คุณบอกไง
อะไรที่10 trillion แล้วราคา
เร็วรีบซื้อแล้วเดี๋ยวมีคนอื่นมาแจ้งก่อน
อะไรที่ไม่เกิน 7M อ่ะ
เอ้ยอย่าพูดมากนะเดี๋ยวมีคนอื่นมาสั่งซื้อต่อ
เฮ้ย คนซื้อ8 ล้านแล้ว
ซื้อให้ผมก่อนนะ มา
ผมเอาแค่ล้านเดียวอ่ะ
เขาน่ารักอ่ะ
ล้านเดียว
หน้าแบบหน้าหลงรักอ่ะ
เออนะ
ใช่
สวยอ่ะอันนี้
ไม่ตามนานนะกว่าจะเริ่มน่ารักอ่ะต้องโตต้องแบบเต็มเต็ม
ไม่เห็น
อันนี้น่ารักแต่เด็กเลยอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้เขา
ใจ
ตาก็โตปากนิดจมูกหน่อย
โอ้ my god
หน้าฟัดนะ
แก้มไม่ขาดมีนวลนวลน่ารัก
สวยว่าคนเนี้ยว่าคนเนี้ยสวย
สวย แล้วดูจะซ่าด้วยนะ
<laughs>
ท่าทางเหมือนมักกินอ่ะเนี่ยดูแบบทะเลนทะเลนซ่าซ่า
โอ้ my god.
งั้นถ้าเกิดอย่างนี้งั้นต้องเจอ
ตอนนี้หน้าเหมือนบีมหน้าชัดเจนมากเลยบีม
ไปฟาร์มไข่แล้วโอเคงั้นก็เอาเป็นว่าไว้สำหรับ
คนแรกก็หน้าเหมือนพ่อไปเลย
ไฟฟ้านี่คือบอกพ่อเลย
คลิปหน้าครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่นะ เดี๋ยวนะคุณนะครับ จะไปฟาร์ม lucky egg ไหม
น่ารักจังเลย เออ
ไม่รู้นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ส่งของวันศุกร์
นะคุณไปหา lucky egg ก่อนนะ
ไป
ถ้าเกิดใครอยากมาหานะคุณบอกตรงต้นคลิปไว้แล้วนะครับ
วันจันทร์หยุด
เดี๋ยวคุณจะอยู่ที่นี่เดี๋ยวคุณจะบอกจุดที่คุณจะอยู่ให้นะครับ ถ้าเกิดเจอนะคุณ ให้บอกว่า FC หรือไม่ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ FC ที่ไม่ใช่ KFC นะ โอเค เดี๋ยวเรานะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ใครที่อยากเจอนะคุณอยากหานะคุณก็มาเจอกันได้ตรงนี้เลยนะ รีบๆนะ เหลืออีกแค่ ตอนนี้ครับ8เนี่ยอย่างเงี้ยนะ จนถึง30นะครับ ถ้าเกิด30เมื่อไหร่เนี่ยคืนนี้ก็จะออกเกมปั๊บเลยครับ โอเคนะ ก็ ไว้สำหรับคลิปหน้าครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย